เร็วมากขึ้นนะครับบอลสั้นดูครับขึ้นมาเซตให้ทัดดาวครับแล้วหลบบล็อกสวยครับ โอ้โหดูโวยเลยครับมาคอส
อร่อยเลยจ้ะ
ลงที่ว่าง
ครับดูครับตียืดยืดตียาวๆเนี่ยครับ เราขึ้นบล็อกคนเดียวครับมาดี
ชาติไทย
ครับดูครับเดียวๆครับตีมายาวๆลงข้างหลังเลยด้วยกัน ครับจะปิดแมตช์
ทีมชาติไทยกองเชียร์ครับ เตรียมจะเฮครับสิบสี่ต่อเก้าชัชชุออนเสิร์ฟคาสิโยรับมาได้ยิงกลับมาให้กับดีวินมาร์ติเนสโอ้โหใครอยู่ที่รับบอลเสิร์ฟเลยครับ
ครับ
ปีนุชรับเข้ามือของพรพันธ์แล้วให้อัจฉรพรขึ้นตีโดนบล็อกเอาครับทางมาเต้ให้รุกจากสามเมตรโอ้ เสิร์ฟมาที่ปีนุชแล้วพรพันธ์เลือกให้มาที่อัจฉรพรอีกครั้งหนึ่งแล้วตีลูกนี้ประทับบล็อกออกไปครับ เป็นทีมไทยครับเอาชนะไปได้ในที่สุดครับสามต่อสองเซต
แม่สุดยอดครับจังหวะปิดเมื่อสักครู่ครับเป็นอัชรพรนะครับตีไปทัชบล็อกครับ และเอาชนะไปครับในเซตที่ห้าครับสิบห้าต่อสิบเอ็ดครับ
อือหือก็ถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราในชุดนี้กับการเล่นวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก
ครับ
เอาชนะ ทีมอันดับที่แปดของโลก
ครับ
สามต่อสองเซตครับ
ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ทีมชาติไทยของเราเอาชนะทีมที่อันดับโลกดีกว่านะครับ
ครับ
ก็เป็นรองนะครับ
ใช่
แต่ด้วยหัวจิตหัวใจนักสู้ครับ วันนี้ก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับทีมชาติไทย
นี่ครับหลังจากที่ เอาชนะ